สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับบริยอชนะคะบริยอชสูตรนี้นะคะเปิ้ลนวดมือนะคะนี่นุ่มนะคะแล้วก็นวดไม่ยากนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะ ใส่ไข่ลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ เกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันนะคะให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ จากนั้นนะคะยีสต์ค่ะ เมื่อยีสต์กระจายตัวแล้วนะคะเป็นใส่แป้งทำขนมปังค่ะ เราจะผสมหรือนวดนะคะจนหมดผงแป้งค่ะ นวดนะคะให้หมดผงแป้ง โดค่อนข้างแฉะเล็กน้อยนะคะไม่ต้องเติมแป้งเพิ่มนะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งเพิ่มนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เนย เนื่องจาก บริยอชนะคะเป็นขนมปังที่เนยเยอะมากๆนะคะถ้าเราใส่เนยลงไปครั้งเดียวหมดเลยเนี่ย จะทำให้โดแฉะมากๆนะคะให้แบ่งเนยไม่ว่าจะนวดเครื่องหรือนวดมือนะคะให้แบ่งเนยใส่นะคะสักสามถึงสี่รอบนะคะต่อครั้งนะคะเราจะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแล้วค่อยใส่เนยเพิ่มนะคะ เมื่อใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปในแต่ละรอบนะคะแป้งก็จะ หายแฉะนะคะจะเห็นว่าเนี่ยโดไม่ค่อยติดมือนะคะสูตรนี้นะคะเป็นบริยอชที่นวดมือได้ง่ายๆมากๆค่ะเมื่อเนยเริ่มซึมเข้าไปแล้วนะคะจะเห็นว่านี่เนยซึมเข้าไปแล้วนะคะเพิ่งก็จะใส่เนยเพิ่มนะคะอาจจะแบ่งใส่มากกว่าสี่รอบก็ได้นะคะนะถ้านวดแล้วโดร้อนนะคะ เปิ้ลแนะนำว่าให้ใช้เนยอ่ะเนยแช่เย็นเย็นแบบแข็งๆนะคะในการนวดนะคะโดจะได้ไม่ร้อนระหว่างนวดนะคะเดี๋ยวเราจะนวดจนเนยซึมเข้าไปหมดเลยนะคะเราก็ ให้โดเนี่ยเนียนขึ้นฟิล์มดีนะคะ มันนวดจนเขา เนียนแล้วก็หลุดร่อนออกจากโถแล้วนะคะมันใช้วิธีนวดสลับฟาดนะคะยกฟาดพับแบบนี้นะคะแล้วก็จับด้านข้างนะคะ ยกสูงๆนะคะ ฟาดแล้วพับ แบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็จับด้านข้างเหมือนเดิมนะคะ ยกสูงๆนะคะ ฟาด พับ แต่ว่าฟาดแรงๆนะคะ ไม่ ไม่ได้ฟาดเบาๆแบบที่เปิ้ลทำให้ดูนะคะ ยกฟาดพับ ยกฟาดพับ จับข้าง ยกฟาดพับ จับข้าง ยกฟาดพับแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนนะคะ ระยะเวลาพักแป้งเนี่ยอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะคะ ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะ อากาศร้อนแป้งขึ้นไวอาจจะใช้เวลาไม่ถึงหนึ่งชั่วโมงนะคะ อากาศเย็นแป้งขึ้นช้าอาจจะใช้เวลามากกว่าหนึ่งชั่วโมงนะคะ ดูให้ขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แป้งขึ้นดีมาก โอเค เอาออกมา จากโถนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามาไล่ลมนะคะ ชั่งแล้วก็แบ่งเป็นสามก้อน แบ่งนะคะ ก้อนละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกรัมค่ะ โดยประมาณ เมื่อเราแบ่งได้แล้วนะคะ ไล่ลมค่ะ ไล่ลม จากนั้นนะคะ เราจะคลึงกลมธรรมดา คลึงกลมเอาไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ก่อนที่เราจะรีดลงโลฟนะคะ แล้วก็จะคลุมผ้านะคะ พักเอาไว้นะคะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะรีดขึ้นรูปค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ พิมพ์ที่เปิ้ล จะใช้นะคะ เราสเปรย์น้ำมันนะคะ หรือรองกระดาษกันติดให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับใครที่พิมพ์ติดนะคะ เราก็ ลองกระดาษลองอบได้นะคะ เพราะว่าพิมพ์บางยี่ห้อเนี่ยใช้ไปใช้ไปเขาอาจจะติดได้นะคะ เอาด้านนี้ไว้ด้านล่างนะคะ กด รีดค่ะ ไม่ต้องยาวมากนะคะ รีดแค่พอให้แป้งเขาเสมอกันนะคะ ความกว้างก็กว้างให้พอๆกับพิมพ์นะคะ ก็คือสิบเซนอย่ากว้างเยอะ รีดยาวสักคืบกว่าๆพอนะคะ ไม่เยอะนะคะ ด้านหนึ่งทำบางๆเอาไว้นะคะ ไว้เก็บตะเข็บ นะคะ ม้วนนะคะ ม้วน อย่าม้วนแน่นมากนะคะ ถ้าม้วนแน่นมากโดจะขึ้นช้านะคะ ให้ม้วน หลวมๆแต่ก็ไม่ได้หลวมจนมีโพรงอากาศด้านในนะคะ เดี๋ยวขนมปังเป็นโพรงนะคะ อ่ะ ม้วนเสร็จแล้วนะคะ เราก็เก็บตะเข็บให้เรียบร้อยนะคะ ตะเข็บเราก็เก็บให้แน่นดี จากนั้นนะคะเราเอาด้านที่เป็นตะเข็บนะคะ วางลงด้านล่างของพิมพ์นะคะนี่เอาด้านที่เป็นตะเข็บด้านนี้นะคะ วางด้านล่างเลย กดให้เขาแนบไปเล็กกับพิมพ์เล็กน้อยนะคะ จากนั้นนะคะเราจะพักแป้งนะคะ ให้เขาขึ้นมาเกือบถึงขอบพิมพ์นะคะ เหลืออีกสักประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ จะถึงขอบพิมพ์ให้เริ่มวอร์มเตาเลยนะคะ เราจะใช้เวลาวอร์มเตาอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ แล้วเมื่อขนมปังเหลืออีกหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ เราค่อยนำเข้าอบค่ะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้นะคะขนมปังก็พร้อมนำเข้าอบแล้วนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ก็เหลืออีกประมาณสักหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ ประมาณนี้ใกล้ๆหนึ่งเซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ เตาวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนนำเข้าอบนะคะเปิ้ลจะทาด้านบนด้วยนมนะคะ บางๆค่ะ ใครชอบสีเหลืองทองเข้มๆนะคะ จะทาไข่ผสมนมก็ได้นะคะ เมื่อทานมเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สามารถสนับสนุนการทำวิดีโอของเราได้นะคะ ด้วยการกดส่งดาวใน Facebook นะคะ หรือกดปุ่ม YouTube Super Thanks ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขนมปังอบสุกออกมาแล้วนะคะบริยอชเขาจะสีเข้มๆนะคะ ใครชอบสีอ่อนๆนะคะ ให้ใช้อลูมิเนียมฟอยล์นะคะ ปิดด้านบนนะคะ ในระหว่างที่อบได้นะคะ จากนั้นนะคะทานมด้านบนค่ะ ทาตอนร้อนๆเลยนะคะ เดี๋ยวเปิ้ลจะทิ้งเขาเอาไว้ในพิมพ์นะคะ สัก สามถึงห้า นาทีนะคะ ให้เขาเซตตัวเล็กน้อยนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกจากพิมพ์ค่ะ นุ่มมากๆ นุ่มเบามากๆเลยใช่ไหมคะ แล้วก็นวดมือด้วยนะคะ สูตรนี้ยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ